รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการ ถกธรรมกับหลวงพ่อพระพยอมกราบขอบคุณมากครับสำหรับในการติดตามของท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ย เยอะจริงๆครับสำหรับในการติดตามของท่านผู้ชมทั้งประเทศนะฮะท่านผู้ชมครับผมมีวันหนึ่งผมอยากจะจัดกิจกรรมนะฮะรวมแฟนคลับของรายการถกธรรมเพื่อมาที่วัด สวนแก้วเพื่อมากินผลไม้กัน <laughs> เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับเรามีอีกหลายเรื่องครับสำหรับในเรื่องประเด็นข่าวที่เรากำลังติดตามอยู่โดยเฉพาะของคุณชัชชาติ วันนี้ครับคุณชัชชาติครับมาถกเรื่องของเสาไฟฟ้าท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยกำลังจริงๆแล้วเรื่องของเสาไฟฟ้าเนี่ยสาธุเถอะท่านผู้ชมครับผมอยากที่จะเอามุดลงดินมานานแล้วเพราะว่ามันเป็นเรื่องยาวไกลสำหรับตั้งแต่รัชกาลที่ 5 มันถึงปัจจุบันนี้ยังปัญหาก็ยังแก้ไม่ได้แต่พอคุณชัชชาติบอกจะทำโอ้โหเยอะแยะไปหมดปัญหานู่นนี่นั่นโดยเฉพาะการถกเถียงระหว่างกสทช.และองค์การโทรศัพท์งบใครเอางบใคร ระหว่างสองอันนี้แต่คุณชัชชาติบอกว่า เดี๋ยวผมจัดการเองโอ้ยตายแล้วอย่างนี้เราต้องมาคุยกับหลวงพ่อพระพยอมครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ ครับ หลวงพ่อ
แม่ที่แรกว่าคุณใช้คำว่าเสาไฟฟ้า อาตมาทำให้นึกถึงไอ้ที่เขามีต้นอะไรต่ออะไรสวยงามที่จริงเสาไฟฟ้านี่มันเพื่อประโยชน์ใช้สวยหรือใช้สอย ไปเติมสวยเติมสวยเติมสวย จนผู้ที่ทำ <laughs> นายกอบต.บางแห่งโดนถล่ม
ครับ
ไปไม่ใช่น้อย
อืม
เอาละมาถึงท่านนายก ท่านผู้ว่ากทมแหมเราก็เคยติดไอ้คนที่ชอบพูดว่าทำตัวแบบนี้ไม่น่าเป็นผู้ว่ากทม
อืม
น่าจะเป็นนายกเลยติดเลยขออภัย แม่ เรื่องจะเอาเสาไฟสายไฟลงใต้ดินเนี่ย มันก็พูดกันมานานแต่ถ้าทำได้ มันแลสวยงาม
ครับ
มันแลรัดกุมแต่ว่าการลงทุน ใครจะเอางบ และใครจะเป็นคนรับผิดชอบ และแล้วในที่สุดเนี่ย มันจะใช้เวลาสักเท่าไหร่
ครับ
ลองเอาเป็นเส้นๆเป็นเมนๆหน่อย อย่าว่าเห็นเขาบอกมันต้องหมดกี่ร้อย เป็นร้อยๆกิโลอ่ะ
โอ้โห100 กิโลครับทั้งกรุงเทพ
ตอนนี้ว่าเพิ่งทำไปได้
ใช่ฮะหลวงพ่อฮะ
20เอาลงไปได้20
อ่าฮะแต่ทางรัฐบาลครับหลวงพ่อครับเขาก็อ้างว่าเจ้ามันจะเรียกว่าอ้างเลย บอกว่าเขาก็ทำ ที่สนามหลวงเห็นไหมหลวงพ่อ
แต่ทำไปได้20กิโล
เขาก็
ทั้งหมดมันเท่าไหร่นะ200
200 กิโลครับหลวงพ่อฮะอันนี้ฮะมันก็เป็นประเด็นหลายๆประเด็นที่สืบเนื่องมาจากเรื่องของเสาไฟฟ้านะฮะหลวงพ่อมาเริ่มตั้งแต่เรื่องของการใช้งบประมาณของการประชาสัมพันธ์นะฮะหลวงพ่อว่าการประชาสัมพันธ์เนี่ย คุณชัชชาติมี มือถือแค่2เครื่องแต่ไปทั่วประเทศเลยแต่ขณะเดียวกันรัฐบาลต้องใช้อีกพันล้านในการประชาสัมพันธ์มันก็เป็นรายการถกเถียงมันเป็นวาทกรรมครับหลวงพ่อครับ
ใช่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  ก็มีการโต้กันบอกว่ารัฐบาลทำเยอะแต่ไม่ได้ประชาสัมพันธ์
ครับหลวงพ่อ
แต่ทางนี้ทำ ก็ทำเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เรามองดูว่าก็น่าจะเยอะละ
ฮะ
แต่ประชาสัมพันธ์เก่งกว่า
<laughs> โดยใช้งบประมาณ แค่นิดเดียว200 กว่าบาท
นิดเดียว โทรศัพท์สองอัน
อ่าฮะอ่าฮะค่าโทรศัพท์
ไม่มีช่องอะไรที่เป็นของรัฐบาล
ครับ
รัฐบาลนี่มีอย่างน้อยโทรทัศน์ก็ต้องมีละ
ครับหลวงพ่อ
ช่องหนึ่งอย่างน้อยอย่างน้อย
อ่าฮะ ครับหลวงพ่อเพราะว่าบางทีเนี่ยงบประมาณของทางรัฐบาลเนี่ยใช้งบประมาณในเรื่องของการประชาสัมพันธ์สูงแต่เรื่องของคุณชัชชาติเนี่ยใช้งบประมาณน้อยก็เลยกลายเป็นเรื่องวาทกรรมในการถกเถียงกันนะครับหลวงพ่อครับว่าอย่างนี้เนี่ย
ใช่ ใช่
ให้ชัชชาติเป็นนายกเลยซะดีกว่าไหมเนี่ย
แต่อย่าเพิ่งเลยให้ได้บทเรียนจากเป็นกทม
<laughs> ครับ
ขนาดเล็ก
อืม
แล้วไปปื๊ดในขนาดใหญ่
ครับ
อีก4 ปี 5 ปี
โอ้ครับหลวงพ่อฮะ
ไม่สายเกินไปอายุขนาดนี้
อ่าฮะครับหลวงพ่อฮะ4 ปีไม่ได้ว่ากันนะครับ
เพาะบ่มอบรม
ครับ
ความเป็นผู้นำประเทศ
อ่าฮะ
เริ่มต้นจากเมืองใหญ่
ครับ
ศูนย์รวมเมืองใหญ่อยู่ที่กทมเนี่ย
ครับ อืม
มาแล้วจะ แหม มาว่าบทเรียนเนี่ยนะ
อืม
น่าจะเป็น อะไรนะเขามีโรงเรียนผู้นำเขามีโรงเรียน
โอ้ อืม
อะไรในอำเภอ
ครับ
มีโรงเรียนผู้ว่า
อืม
มีโรงเรียนอะไรหลายๆอย่างเพื่อประเทศชาติเนี่ย
ครับหลวงพ่ออืม
โรงเรียนความมั่นคงเขาก็เรียนกันน่าดู
อืม สถาบันพระปกเกล้า
แต่ ถ้า
อืมครับ
ปกเกล้า ตอนนี้ถ้า ท่านชัชชาติได้เรียน บันไดแรกขั้นแรกก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยว ถ้าได้ก้าวขึ้นข้างบนเนี่ย อาตมาว่าสั่งสมประสบการณ์
อืม
ความมีชั่วโมงบินสูง
ครับหลวงพ่อ
แล้วไปบินใหญ่บินโตบินมากบินทั่วประเทศ แต่ชั่วโมงบินสูงซะแล้วเนี่ย มันก็น่าบินไม่ตกอ่ะ
<laughs>
น่าจะบินไม่ตก
มันก็เลย
แต่ว่ามันก็น่าหวาดเสียวอยู่นะ
ครับหลวงพ่อ
คนที่เชียร์ก็มี
อืม
แต่คนที่ถามจริงอ่ะ
อืม
มีไม่มี ที่อิจฉา
<laughs>
ที่อยากให้คนคนนี้ อย่ามาเดินเส้นทางนี้เลย
ครับหลวงพ่อ
เพราะมันทำให้เราแข่งเนี่ยลำบาก
อืม
ไม่รู้นะท่านชัชชาติทำครั้งนี้เนี่ยปรากฏการณ์ครั้งนี้ มันเป็นการกระตุ้นอารมณ์คนไทย
อืม
ทั้งนักการเมือง
อืม
ทั้งคนขี้เกียจ
อืม
คนเอาแต่นอน ต้องตื่นตัว
อืม
ลุกตื่นขึ้นมาข่าวชัดๆทำนั่นทำนี่ทำโน่น เอ๊ะเราวันนี้ทำอะไรมึงถามตัวเอง มันทำให้นึกถึงที่เขาบอกว่าเช้าวันนี้เราจะให้อะไรกับประเทศของเรา ก็ไม่ใช่เช้าวันนี้เราจะมาเอาอะไรประเทศของเราได้
อืม
มันต่างกันลิบเลย อามาว่า ครั้งแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทยก็ได้นะ
ครับ
คือเราก็สอนคนให้ขยันน่ะ
อือฮึ
อยากให้คิดอะไรเนี่ยอย่างท่านพลเอกเปรมบอก เกิดมาต้องทดแทนคุณแผ่นดิน
โอ้ ใช่
นี่ก็น่าดูแล้วนะ
อะฮะครับ
แต่คราวนี้ ของชัชชาติเนี่ย ไม่พูดแบบนั้นนะแต่พูดว่าอย่างเดียวงานงานงาน
อืม อืม
งานนี่สร้างชาติ
ครับ
สร้างคนสร้างชาติสร้าง ไอ้ความเจริญให้กับประเทศชาติ ไม่มีตัวไหนเท่ากับงาน
ครับ
ถ้าคนไม่ทำงานเนี่ยชาติบ้านเมืองแย่
อืม
ถึงจะมีทรัพยากรเต็มบ้านเต็มเมืองแต่เราขี้เกียจอ่ะ
ครับ
ดูในบางประเทศเนี่ยเขาไม่มีทรัพยากรแบบที่เรามีแต่ก็ดันมีโรงงาน
อืม
แปรรูปทรัพยากรของเรา
โอ้โฮ
เราต้องเอาวัตถุดิบของเราไปใส่โรงงานเขา
อะฮะ ครับอือฮึ
แล้วเขาก็ อัปเกรดขึ้นมา
อืมอืม
จนเขามีฐานะได้อย่างสบายๆ เขาไม่มีวัตถุดิบ แต่เราเนี่ยมีวัตถุดิบ
อืม
แต่มันไปดิบสองดิบสองดิบ
ครับ
ถ้ามีวัตถุดิบ สมองไม่ดิบ
อืม
สมองติดเครื่องกรอง มันก็ไปได้โลดเลย
ครับหลวงพ่อ
นี่เรามีวัตถุดิบแต่สมองเรายังดิบอยู่ ยังไม่สามารถ
<laughs>
ทำอะไรแต่ยังปุ๋ยเนี่ยเจ็บใจที่สุดเลย
อืม
อามารู้สึกเจ็บใจประเทศไทย
ครับหลวงพ่ออะฮะ
เรื่องเดียว รุ่นเรียนอะไรกันเกษตรเยอะแยะหมด เรียนวิจัยสทวอะไรกันต่างๆเยอะ ทำไมเราผลิตปุ๋ยใช้เองไม่ได้เท่าไหร่
อืม
มันขัดสนจนยากทางสติปัญญา แล้วพอไอ้ปุ๋ยแพงโวยวายกันแล้วผลส่งผลร้ายน่าดูนะ
อืม ครับ อืม
คนทำสวนทำไร่นะ
โอ้
เขาบอกยกเลิกไม่ทำไปตั้งหลายราย
อืม
ทำไมมารู้เรื่องนี้
ครับหลวงพ่อ
เพราะเอิญคนทางตากทางอะไรนี่เขาก็จะทำไร่ทำ
อะฮะ
ปีนี้ลูกหลานเขาไม่มีเงินส่งเรียน
โอ้
เพราะทำเกษตรไม่ได้กำไร
โถ่เอ๊ย
สอง เมื่อไม่ได้ทำเกษตร ก็แห่มาที่วัดสวนแก้ว
ว้า
ตอนนี้วัดสวนแก้วเป็นประวัติศาสตร์ตั้งแต่ตั้งวัดมา
ครับหลวงพ่อ
วัยรุ่นมาหางานทำ
โอ้สาธุ
แต่ที่แปลกที่สุด คือคนบางใหญ่เนี่ย
อะฮะ
ตั้งแต่ตั้งวัดมาไม่เคยมาของานทำเลยสักคนเดียว
อุ๊ย <laughs>
เพิ่งมาปีนี้เป็นปีแรก
ขอบารมีหลวงพ่อไง
คนหนึ่ง
อะฮะครับ
แล้วก็อายุรุ่นๆด้วย
อะฮะ
เราก็เลยรับไว้เป็นยาม
ครับหลวงพ่อ
ไปรับของกลางค่ำกลางคืนคนเอาของมาให้
อืม
แม่ ไม่รู้นะใครจะว่าไงก็ พระพยอมจะตอกย้ำซ้ำ ใครว่าพายเรือในอ่างใครว่าแผ่นเสียงตกล่อง
อืม
ยอม
อืม
งาน
อืม
ไม่รู้ละตกล่องไม่ตกล่อง ชัชชาติไม่ดังมาเพราะงานเลย
นั่นไงหลวงพ่อเออ
ไม่ fever เพราะงานเลย
ใช่ครับหลวงพ่อ
เนี่ยเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะถ้าได้ยินคำพูดคำสอนหลวงพ่อพุทธทาส การทำงานคือการประพฤติธรรม คนไม่ทำงานเนี่ย มันประพฤติอบายมุขข้อหนึ่งแล้ว เกลียดค้านในการทำงาน ใน6ข้อเนี่ย ดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการเล่นเล่นการพนัน คบคนพาลเป็นมิตรเกียจค้านการงาน ข้อสุดท้ายพระพุทธเจ้าเอาใส่ไว้ข้อหนึ่ง ว่าถ้าเกียจค้านการทำงาน เป็นทางหายนะของชีวิต เป็นความเสื่อม ของประเทศชาติด้วย ทำจริงเหอะ ลาวเขมรพม่ามาขนเงินไทยไป ปีหนึ่งเป็นแสนล้านนี่
อืม
เพราะเราไม่ค่อยทำงานกันใช่ไหม มีอะไรเด็กๆปีนี้มันบ้าบอเลย
อืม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 จริงๆหลวงพ่อจริงๆอืม
ยกพวกไปตีกันในงานบวชเงี้ย เขาทำงานบุญกันไอ้นี่ไปทำงานบาป ยกพวกตีกัน โอ้ตีกันเยอะด้วยนะหลายแห่ง
โอ้เยอะฮะอ่าฮะ
ตีที่น่าเกลียดที่สุดคือตีกันในโรงพยาบาล
โอ้โหหลวงพ่อ
ที่จริงนะ กฎหมายไทยเนี่ยไม่อิงศีลธรรม ศาสนาอื่นยังอิงศีลธรรมนะเช่นศาสนาอิสลามนี่ ใครทำอะไรไม่ดี ถ้าเกี่ยวกับศาสนาโทษหนัก ของเราเนี่ย ระหว่างตีกัน กลางถนนเทคผักผับบาร์ก็ตีกันในวัดเนี่ยถามว่าโทษเท่ากันได้ไหมมันสมควรจะเป็นอย่างนั้นไหม กฎหมายเราดีกับคนเลวเกินไป
อืม
มันก็เลยย่ามใจตีกันทุกงานแหละ ในวัดเนี่ย เป็นงานบุญแท้ๆยังไปตีกันในงานบวชนาค แล้วที่เลวที่สุด ตีกันในโรงพยาบาลเนี่ย คนไข้นอนแย่หมอเมื่อตกใจหมด ก็หวังว่าปรับปรุงกฎหมายหน่อยได้ไหมท่านสว ท่านสส ปรับนิดนะให้มีกฎหมายอิงศีลธรรมสักนิดหนึ่ง ถ้าก่อเรื่องก่อราว และขโมยงัดตู้ในวัดเนี่ย
โอ้โหหลวงพ่อ
ก็งัดตู้ บ้านเศรษฐีเนี่ย
ฮะ
ถามว่าควรจะลงโทษเท่ากันไหม
อืม
มันน่าปรับแล้วนะ ไม่งั้นคนจะย่ามใจ งัดตู้วัดกันละเนระนาดแล้วตอนเนี้ย ข่าวออกบ่อย <laughs> มีวัดหนึ่งรู้สึกจะทางภาคเหนือ
ครับ
ตุ๊เจ้าเอาซะเอง
เอาซะเองเลยหลวงพ่อเนี่ยประเด็นนี้แหละอ่าฮะครับหลวงพ่ออืม
งัดเอง แม่ ตุ๊ตอนนี้ต้องเอาให้หนัก
ครับ
อะไรก็บอกเจ้าหน้าที่ทำซะเองโดนหนัก ถ้าพระทำซะเองก็ต้องหนัก เท่าๆกับเจ้าหน้าที่ทำเพราะเป็นเจ้าหน้าที่วัด ควรจะดูแลรักษาผลประโยชน์ของวัด กลับไปงัดซะเอง ไม่ได้
<laughs> ผมชอบวรรณกรรมของหลวงพ่อว่าคนไทยมักหาที่ยึดเหนี่ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่ยักไปวิ่งหากฎหมายที่ศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ชอบชอบชอบหลวงพ่อ
บ้านเมืองเราเนี่ย อะไรศักดิ์สิทธิ์เยอะไปหมดพิฆเนศท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณอะไรศักดิ์สิทธิ์บานเลย แต่ศักดิ์สิทธิ์พวกนี้ ไม่สามารถทำให้บ้านเมืองสงบ นอกจากกฎหมายศักดิ์สิทธิ์ ถ้ากฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
ให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มบ้านเต็มเมือง ก็ไม่มีความสงบ ก็ดูที่เมื่อ2 วันนี้
ครับ
ไม่น่าเชื่อ มีการเราเคยเห็นได้ยินกันมาแล้ว ท้าวมหาพรหมนี่ว่าศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
ครั้งหนึ่งองค์แรกนะ
อ่าฮะ
ไม่ได้อยู่แล้วนะองค์แรกที่
อ่ะ
จอมพลเผ่าศรียานนท์เป็นคนสร้าง
ครับหลวงพ่อ ครับ ไปแล้วเหรออืม
องค์แรกนะพังแล้วมันมีคนบ้าไง
อ๋อ
คนบ้า
ครับครับหลวงพ่อ
มันเอาขวานค้อน
ครับครับ
ทุบแขนเขินหลุดหมด
หมดเลย
พระพรหมมีตั้ง4 กร 5 กรนี่ ห้าม <laughs> ไม่อยู่
<laughs> เออ
และต่อมา
ครับ
องค์ปัจจุบันนี้ ก็มีอีกแต่นี้โดนทุบ
ครับ อืม
รถชนอะไรเข้าไปเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
แต่องค์นี้ใช้ซ่อมเอาแต่องค์เก่าเนี่ยเขาบอกยับเยินไปทีแล้ว
อืม อืม
นั่นเพราะเรามัวคำหาฤทธิ์ครับหาความศักดิ์สิทธิ์เราพลัดหลักคำหาฤทธิ์เนี่ย ชีวิตเราจึงไม่ค่อยจะสงบร่มเย็นเป็นสุข ต้องปรับใหม่นะ
อืม
ญาติโยมคนไทยฟังรายการนี้แล้ว ทิ้งหลักทิ้งฤทธิ์มาคำหาหลัก อย่าพลัดหลักไปมัวแต่คำหาฤทธิ์ มันผิดทาง ฤทธิ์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 ทั้งหลายเนี่ยพระพุทธเจ้าสรรเสริญอยู่ฤทธิ์เดียว อิทธิฤทธิ์อะไรก็เหาะเหินเดินอากาศ พระเจ้าก็ไม่สรรเสริญ ฤทธิ์ที่พระควรแสดงที่สุด คือเทศกลับใจคน ให้คนเลวร้ายเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนที่เปลี่ยนไปคนละคนว่างั้นเถอะ อย่างนี้สิ ฤทธิ์อย่างเงี้ย สร้างสรรค์พัฒนาคน ไอ้ฤทธิ์ที่แหมนี่มา2 วันนี่
ครับหลวงพ่อ
เขามาฟันกันให้ดู ฟันเข้าไม่เข้า ถามจริงเหรอ มีดเนี่ย ถากหญ้า ดีไหมดี
อืม
ฟันกัดตัดกิ่งไม้กิ่งอะไรแต่งให้ดี ดี แต่มานั่งฟันเนื้อหนังคนเป๊ะเป๊ะเนี่ย เสียเวลาฟันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
<laughs>
และไอ้คนที่โดนฟันถ้าไม่เข้าก็เหลิงสิ ตอนนี้เหลิงละคันแน่ข้าใหญ่คันหนังเหนียว มันก็จะเที่ยวตีลันฟันแทงชกต่อย ย่ามใจ สู้เอามีดไปดายหญ้าสักแขนสักศอก ดีกว่าไปฟันคนสามตักสี่ตัก พอไม่เข้าก็แหม วัดไหนวะใครสักวะ ไปกันแล้ว ลืมหลักอีกแล้วฤทธิ์มาอีกแล้ว มันเมืองไทยนี่เป็นเมืองสร้างฤทธิ์ จนบังหลักสมิท แล้วฤทธิ์ก็ช่วยอะไรบ้านเมืองได้มั่งอ่ะ ก็ลองคิดแค่นี้
ครับ
เห็นรัฐบาลทำเนียบ
ครับ
ก็ปรับฮวงจุ้ย
อืม
แหม จะทำยังไงนะรัฐบาลนี้จึงจะ
อยู่ได้อยู่
อยู่ได้
<laughs> เอออยู่ค้ำฟ้าดิน
โอ้ไอ้ต้นไม้ต้นนี้
<laughs> เออ
ปลูกตรงนี้มันไม่ถูกโฉลก
ครับหลวงพ่อ
ไม่ตรงกับฮวงจุ้ย
เออฮะ
อะไรต่างๆ
ครับหลวงพ่อฮะทีนี้มันมีประเด็นครับหลวงพ่อครับสำหรับในประเด็นที่สุดท้ายเลยครับหลวงพ่อก็คือว่าในส่วนของกลับมาที่ประเด็นเรื่องของข่าวครับหลวงพ่อครับว่า ส่วนของงบประมาณเนี่ยตอนนี้เนี่ยกลับกลายว่าเป็นวาทะกลับกันว่าวันนี้รัฐบาลเนี่ยต้องตามชาติใช่ไหมอ่าฮะวันนี้รัฐบาลแต่ไปกันไปมาเนี่ย ทางรัฐบาลเนี่ยน้อยใจ บอกว่าน้อยใจว่าต้องวันนี้เขาต้องตามชาติเลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดอย่างนั้นเลยนะหลวงพ่อนะ
อ๋อ
กลับกันครับหลวงพ่อครับ วันนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มาจอยกันและทำงานเดินหน้าไปพร้อมกันมันจะดีกว่าไหมหลวงพ่อ
นั่น ใช่ แม่เนี่ยตรงนี้มันฝันคอย พระพุทธเจ้าบอกว่าการทำงานแบบร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเนี่ยมันจะทำหนักให้กลายเป็นเบา ยากให้ไปเป็นง่าย ช้าให้กลายเป็นเร็ว ภัยมากก็กลายเป็นภัยน้อย ช่วยร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจดีกว่าขัดแข้งขัดขาปัดกันไปปัดกันมา หนักๆก็ ขาเป๋ขาปัด จะไปทำงานยังไง
อืม
แล้วก็ดีนิดนึงนะเห็นข่าวออกมา
ครับหลวงพ่อ
ที่เขาโต้กันหน่อยว่า เขารัฐบาลทำงานเยอะกว่า
อืม
แต่ว่าไม่ได้โปรโมท
<laughs>
ไอ้พอเอิญนะเขาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะ
อ่าฮะ อ่าเดี๋ยวแหละครับหลวงพ่อเออ
เป็นวิศวะรุ่นพี่รุ่นน้องไปคุยกันพักหนึ่ง
เออ อ่าฮะ
ออกมาก็ชื่นมื่น
เออฮะ
ก็เอาละดี
อ่าดีฮะ
ขอให้ชื่นมื่นไปตลอดกาล
อืมอืมอืม
อย่าชื่นมื่นแค่วันสองวัน <laughs> ก็ชักหน้ามุยก็ไม่ได้
<laughs> อืม
ทำงานเถอะอย่าทำงอนกันเลย
ครับหลวงพ่อฮะหลวงพ่อประเด็นสุดท้ายครับหลวงพ่อสำหรับในประเด็นที่ว่าเรื่องของงบประมาณประชาสัมพันธ์ผมอยากให้หลวงพ่อเนี่ยเปรียบเทียบกับพระพุทธเจ้าเวลาเผยแผ่ธรรมะใช้เงินสักบาทไหมหลวงพ่อ
โอ้โหนี่สุดยอดเลยสุดยอดเลย
อืม
อาตมานะ
ครับหลวงพ่อ
เมื่อตอนแรกก็โดนชวนเข้าทำกับอะไรนะเหมือนกับมหาเถรสมาคมเขาจะมี
ครับ
งบเผยแพร่ งบเผยแพร่เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าออกเดือนอะไรหยุดเดือนอะไร
<chuckles> ครับหลวงพ่อ
ตั้งแต่เดือนอะไรหมดเดือนอะไร
อ่าฮะ
แต่กิเลสมันไม่มาเป็นงบ
<laughs>
แล้วเราทำงานเผยแพร่เป็นงบ มันจะทันกับกิเลสกับความทุกข์เหรอ
ครับ
อามาเลยบอกไม่เอา ขอทำเลยไปทุกวันดีกว่า วันไหนมีอารมณ์มีแรงทำ
ครับ
มีแรงมีใจทำ
ครับ
ไม่เอาเป็นงบ เอาเป็นว่า เหนื่อยเพลีย
อืม
ไม่ไหว หยุด มีแรงเมื่อไหร่ลุยต่ออีก ตอนนี้ลุยทั้ง คำสอน เนื้อหาสาระ มุกเกร็ดข่าวอะไรมาจับประยุกต์ แต่ต่อไปนี้นะ
ครับ
อาตมาคิดว่าเทศยังไงสอนยังไง แต่โชคนี้ดีนิดหนึ่ง
ครับหลวงพ่อ
ทีแรกอาตมายังคิดว่าเดี๋ยวมันก็หายไปกลางอากาศ
อืม
เขาบันทึกใส่อะไรเครื่องทันสมัย เดี๋ยวก็มารีเพลย์ออก
ครับ
อาตมาเทศไว้เมื่อ30 ปีก่อน
ครับ
50 ปีก่อน
ครับ
ตอนนี้เขาก็มาออกกันนะ
โอ้ใช่ใช่ใช่หลวงพ่อฮะ
มา replay เรื่องสมณเณรใจสิง
ครับ
เรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ย ขวัญใจวัยรุ่น
อืม
ธรรมสัจจะครูโคราชอะไร
ครับ
เขาก็มา replay ออกกัน
เพราะว่าเทศนาของหลวงพ่อเนี่ยร่วมสมัยไงหลวงพ่อ
ใช่ ตอนนี้ เราก็คิดว่า อยากให้มันเป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปธรรม
ครับ
ไอ้โทรเทศนี่มันเป็นนามธรรม
อืม
ก็เลยคิดเนี่ยทำ นั้นเนี่ยนี่เสมาตรีรัตนะ ธรรมจักรอะไรต่างๆแล้วก็จะสร้างซอยต่างๆ ให้เป็นปริศนาธรรมสอนแทรกอยู่ใน ซอยต่างๆมาว่ากะว่านี่คือผลงานดีๆสำหรับอนุสาวรีย์ของชีวิต
โอ้โหสุดยอด
ชิ้นสำคัญชิ้นสุดท้าย
ครับ
ก็อยากฝากญาติโยมถ้า ใครไม่เชื่อลองมาดู มีคนเคยว่า มาทำพิธีขอโทษอาตมา พระพยอมก็โม้ไปงั้น พระพยอมก็โม้ไปงั้น จะเอาอะไรที่ไหนมาทำ จะเอางบอะไรมาไง
<laughs>
แหมพูดถึงงบนี่มันก็ยุ่งกันนะ
ครับคุณพ่อ
งบที่ว่าจะได้ซื้อที่ดินได้อย่างเงี้ยนะ
ครับ
เมื่อกี้นิโยมคนหนึ่งเขาสมัยนู้น
ครับ
เราออกบัตร300 300แล้วให้ดอกเบี้ยเป็นอะไรรู้ไหม ให้ดอกเบี้ยเป็นเทปคัสเซ็ต
โอ้
กับหนังสือธรรมะ
เพื่อ
สำหรับคนที่ทำบัตร
ครับคุณพ่อ
ตอนนี้ เอาใหม่แล้ว บัตรเบ่ง แต่ว่าเรียกชื่อตามตรงว่าบัตรสร้างงานสร้างชาติ
ครับ
แต่ทำแล้วเนี่ยได้บัตรเล็กๆไว้ มาที่วัดเบ่งเอากระท้อนนี่
นี
ลูกหนึ่งได้สบายเลย
่ ครับ
ถ้าขอให้โชว์บัตร
ฮะ
โชว์บัตรปั๊บให้ปุ๊บ
<laughs>
เรายอมเสีย เดี๋ยวเขาได้กระท้อนไปลูกเดี๋ยวก็ไปซื้อนู่นซื้อนี่อีก
ครับ อืมอืม
ก็ พออยู่ได้แหละ
ครับหลวงพ่อ
เราไม่หมดวัดหมดวาแล้ว
อืม
อ้าวบางคนชอบอะไร ชอบอะโวคาโดเอาไปชอบกล้วยเอาไป
ครับ
นี่ตอนนี้มาตัวใหม่
อืม
เขาเรียกส้มซ่า
อืม
มันมีสรรพคุณทางยาสมุนไพร
เนี่ยหลวงพ่อ
เยอะมาก ส้มซ่านี่หายากนะ
ครับหลวงพ่อ
แล้วมันต้นกำเนิดมันอยู่ที่ไหนรู้ไหม
ฮะ
มันอยู่ที่ตรงนี้เขตบางเลน
อ๋อเหรอฮะ
เมื่อก่อนนี้ไม่มีที่อื่น
ครับครับ
แล้วตอนหลังนี้ไปมีที่พิษณุโลก
ครับ
เขาเรียกบ้านหนองส้มซ่า
โอ
มีส้มซ่าเยอะมาก
้ อ่าฮะ
แพงนะโล 40-50 บาท
เนี่ยเหรอหลวงพ่อ
ใช่
ครับ มัน
โล 70-80 บาท
ครับหลวงพ่อ
มันสรรพคุณหลายอย่าง
เออกราบอภัยเลยคุณหลวงพ่อมันเป็นมะนาวหรืออะไรยังไงครับหลวงพ่อ
คล้ายๆมะนาวแต่ไม่ใช่
คล้ายๆมะนาวอ่าฮะครับ
มันจะหวานกว่ามะนาว
ครับ
มะนาวมันไม่มีรสหวานเลยนี่เปรี้ยว
อืม
ตอนนี้เห็นหนังสือพิมพ์กำลังลงนะ
ครับ
ช่วงหน้าฝนเนี่ย คนไทยเนี่ยมันเรียนรู้น้อยไปเรื่องสมุนไพร
โอ้ใช่
ตอนนี้นะก็บอกไอ้ของร้อนๆเปรี้ยวจัด
ครับ
ร้อนจัดเผ็ดจัด ต้องทานสู้ฤดูฝน
อืม
ข่างี้
ครับ
กระชาย อะไรพวกนี้พวกร้อนๆเนี่ย พริกข่ากระเทียม เป็นของร้อน
ครับ
ถ้าช่วงนี้ทานเยอะๆจะมีโอกาสต้านไข้หวัด
โอ้ใช่
ไข้อะไรต่ออะไร
อืม
ได้เยอะเลย
ครับหลวงพ่อ
เพราะนั้นตอนนี้ก็อยากให้กินอาหารให้เป็นยา อย่างโง่ป่วยซะจนแย่ต้องกินยาเป็นอาหาร มันจะเสีย อะไรใกล้เกลือกินด่าง เราเป็นบ้านเมืองที่มี ยาสมุนไพรแผนโบราณไทยๆเราเนี่ย เราก็กินประทังไว้ก่อนสร้างภูมิคุ้มกันไว้ก่อน อย่าปล่อยให้ร่างกาย ทรุดโทรมไม่มีภูมิคุ้มกัน ยิ่งคนแก่ๆนะฝากหน่อย วัยสุดท้ายก็มีวัยทารกวัยเด็กวัยโจ วัยทองวัยอะไรก็ตาม วัยชราเนี่ยเป็นวัยที่ต้องทำสงครามกับสังขาร สารพัดโรคเลย ยิงมายังกับ ยิ่งกว่า M16 อีก รัวมา เดี๋ยวปวดฟันเดี๋ยว หูปลาตามัวด้วยไม่หมด เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมี ไอ้ เครื่องป้องกัน มีอาวุธ ยานี่ถือว่าเป็นอาวุธชนิดหนึ่ง ที่จะต่อสู้ กับโรคร้ายต่างๆให้ร่างกายเข้มแข็ง ทหารนี่ก็บอกว่า น้ำน้อยแพ้ไฟ
อืมครับหลวงพ่อ
เห็น <laughs> เขาวิเคราะห์ว่า รัสเซียกับ ยูเครนเนี่ย มันน้ำน้อย แพ้ไฟ โยมก็เติมสมุนไพรไปเยอะๆสิมันจะได้ไม่แพ้โรค
ท่านผู้ชมครับ อย่างที่ผมกล่าวแล้วครับว่าหลวงพ่อยังมีประเด็นอีกมากมายสำหรับเรื่องของธรรมะวันนี้เนี่ยเรามีหน้าที่ที่เดินข่าวเดินความจริงเดินโลกตามกาลเวลาแต่ขณะเดียวกันที่เราขาดไม่ได้นั่นก็คือการหล่อหลอมด้วยธรรมะนะฮะทุกๆข่าวมักที่จะมีสัจจะมีธรรมะอยู่ในนั้นและหลวงพ่อพระพยอมท่านก็ได้เปิดเผยในประเด็นข่าวในสิ่งที่คุณอยากจะ ได้จิตใจที่ ฟูฟ่อง วันนี้ผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุธรรมและรายการต้องกราบนมัสการกราบขอบคุณมากครับหลวงพ่อครับครับ
เจริญพร
ครับไปแล้วครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ